สวัสดีค่ะ รัตนพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ คนที่เกิดราศีกุมคือคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ จะเป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนนั้นๆนะคะอ่ะราศีกุมนะคะ การงานการเงินและความรักจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะ โอเค การงานนะคะอือหือการงานเดือนนี้คุณเหนื่อยเลยค่ะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันแบบโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นนะคะ คือไม่ว่าจะเริ่มทำอะไร อยากจะเปลี่ยนตำแหน่ง หรืออยากจะย้ายงาน หรืออยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรนี่คุณเหนื่อยเลยค่ะ หมายถึงว่า คือมันยากอะมันมีเรื่องเรื่องยากๆ เรื่องวุ่นวาย เรื่องเยอะๆ ให้คุณต้องแบบโหต้องต่อสู้ฝ่าฟันกว่าจะได้เริ่มทำหรือกว่าจะได้ทำนะคะสำหรับคนที่ทำงานบริษัทหรือทำงานในออฟฟิศก็ระวังระวังการถูกใส่ร้าย การนินทาว่าร้ายลับหลังนะคะ ก็ระวังตรงนี้นิดนึงส่วนคนที่กำลังจะเปิดธุรกิจหรือทำธุรกิจอะไรนะคะ ก็แนะนำให้ทำคนเดียวอย่าทำกับใครนะคะ อาจจะโดนหลอกโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังได้นะคะ เรื่องการงานเดือนนี้ราศีกุมการงานจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ อยากทำอะไรก็ดูยากไปซะทุกเรื่องเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูการเงิน <laughs> การเงิน การงานเหนื่อยเหนื่อยแล้วการเงินก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะอ่านี่เลย ไกรทองปราบชาละวันนะคะ คือเหนื่อยอะเอาจริงๆนะคะ การการเงินคุณอะไม่มีปัญหาหรอก การเงินคุณเขาเรียกอะไรอะมันมีเรื่อยๆ มีได้ใช้จ่ายคล่องมือไม่ได้ขาดนะคะ ไม่ได้มีปัญหาในการเงิน แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีเงินเพิ่ม อยากจะทำอะไรเพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวคุณบ้าง อยากเอาเงินเพิ่ม อยากมีเงินมาจุนเจือครอบครัวของคุณบ้างนะคะ คือคุณต้องฝ่าฟันอะเหงื่อไม่ออกเขาเรียกว่าอะไรอะเหงื่อไม่ออกเงินไม่มา คือต้องต่อสู้นะคะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เพื่อที่จะมาเพิ่มรายรับของครอบครัวหรือช่วยเหลือครอบครัวของคุณแต่ละอย่างมันจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เหนื่อยค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณก็ไม่ได้ขาดเงินนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ขาดเงินเลย เงินมันคล่องตัว เงินมันเงินมันไม่ได้ขาดสนน่ะอยู่ได้นะคะ แค่คุณอยากจะเพิ่มเงินให้มันขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ต้องต่อสู้นิดนึงนะคะ เพื่อการเงินที่เพิ่มขึ้น โอเค แต่ก็ยากนะคะ เวลาคุณดูจากการงานแล้วเริ่มต้นทำอะไรมันมันดูวุ่นวาย มันดูยากไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก โอ้โห ความรัก เสน่ห์แรงอีกแล้วนะคะ คุณเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน มีคนเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ มีแต่คนแบบเอออยากจะมาแจกขนมจีบ อยากจะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ นี่เลยแต่มันก็มีแต่นะ อืม บางคนเนี่ยติดตาต้องใจ เอ่อ ปิ๊งปังกันไปแล้ว ชอบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบความรักมันมาไวนะ บางคนน่ะ ถึงจะมีมีคนมาจีบเยอะ แต่คนที่คุณรู้สึกว่าถูกตาต้องใจนี่มันมาไวเหลือเกินนะคะ บางคนนี่ one night stand นะคะ อย่างคนที่แบบเออไวไปนิดนึงเนี่ย อาจจะมีความกดดันนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ ยังไงให้ดูนานๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งให้ระวังนะคะ คือด้วยความที่มันไวอะ ถ้าคุณไม่ป้องกันนะคะ อาจจะมีตัวเล็กมาได้นะคะ ก็ให้ป้องกันนิดนึง ท้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ แล้วถ้าคบไปมันเร็วไปอ่ะผู้ใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ เลือกให้ดีๆนะคะ อย่าสับสน บางทีสับสนแล้วเลือกคนผิด ผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คนโสดความรัก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ความรักดีมาก ใครที่ส่วนใครที่กำลังรอที่อยากจะมีน้องมีบุตรนี่เดือนนี้มีเกณฑ์นะคะ จัดไปค่ะ อย่าปล่อยให้ผ่านเลยไป <laughs> ใครที่อยากจะมีน้องเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ